ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง หลวงพ่อปานเน้นย้ำ คนมีบุญเท่านั้น ถึงจะฟังจนจบ เป็นมหาบุญกุศล ท่านว่าหมดลมหายใจเมื่อใด ถึงสวรรค์ชั้นฟ้าแน่นอน หลวงพ่อปานท่านจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไร ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน แห่งวัดท่าสุง ท่านได้เล่าให้ฟังว่า ในสมัยหลวงพ่อปาน มีอายุ สามสิบแปด ปี ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้มีความดี ประกอบไปด้วยความเมตตาปราณี ท่านเป็นพระที่ช่วยป้องกันคนอื่นมามากมายก็ตาม แต่ขึ้นชื่อว่ากฎของกรรม ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ วันหนึ่งหลวงพ่อปานไปที่วัดประตูสาร จังหวัดสุพรรณบุรี วัดนี้อยู่ทางฝั่งตะวันตกของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นต้นทางที่จะไปวัดป่าเลไลในสมัยนั้น ในตอนเย็นท่านเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ ก็ถอดอังสะ อังสะของท่านมีพระเครื่องอยู่ด้วย แล้วท่านก็ล้มจนไม่สามารถลุกขึ้นได้ เพราะท่านถูกบังฟัน เขาใช้คาถาตั้งใจจะฟันคนไหน เขาก็ฟันผักหรือฟันฟักแฟงก็ตาม เขาก็ว่าคาถาจะฟันให้ถูกตรงนั้น เขาฟันวัตถุ แต่แผลมันปรากฏในร่างกาย ผิวหนังภายนอกไม่ปรากฏรอยแผล ซึ่งท่านถูกบังฟัน เป็นแผลยาวในอกข้างใน และยังเป็นรอยนูน ในที่สุดก็ต้องหามกันลงเรือแจว ซึ่งหลวงพ่อปาน เวลาท่านจะไปไหน ท่านจะใช้เรือสัมปันนี ทาสีขาวทั้งลำ มีคนแจวหัวแจวท้าย ในขณะนั้น ท่านมีอาการใกล้ปางตาย ท่านขอร้องให้พาท่านกลับวัด พอมาถึงวัดบางสายใน ก็ปรากฏว่า อาการของท่านหนักมาก ท่านจึงบอกให้แวะเข้าไปที่วัดบางสายในก่อน ให้หามท่านขึ้นไปบนศาลา ก็อาศัยศาลาท่าน้ำนอนอยู่ แล้วให้ไปตามอาจารย์จามที่เป็นหมอ และเป็นเพื่อนของท่าน ซึ่งต้องใช้หมาไปรับกันในสมัยนั้น เพราะที่บางบานมันไกลมาก อาจารย์จามมาถึง จับชีพจรแล้วบอกว่า ท่านปานยังไม่ตาย ไปธุระประเดี๋ยวก็กลับ อาจารย์จามบอกว่า ยาฉันเป็นยาสูง พระต้องใช้ยาสูง ใช้ยาต่ำไม่ได้ สมัยนั้นเป็นป่าเป็นดงเป็นทุ่งไม่มีตลาดท่านก็เดินไปเด็ดยอดไม้ยอดมันสูงท่านบอกว่านี่เขาเรียกว่ายาสูง วันนั้นยังไม่ฝืนผ่านไปสัก หกถึงเจ็ด ชั่วโมงในยามใกล้รุ่งหลวงพ่อปานจึงรู้สึกตัวและก็ฉันยาของอาจารย์จามเป็นอันว่าท่านก็หายและก็เล่าความเป็นมาให้ฟังว่าขณะที่ท่านเจ็บเขาก็หามลงเรือท่านก็ภาวนาบ้างพิจารณาบ้างให้จิตเป็นสุขท่านไม่ได้ปล่อยกรรมฐานเลยต่อมาอาการมันเครียดหนักท่านจึงสั่งให้ขึ้นไปวัดบางสายในเพราะคิดว่าไม่ถึงวัดบางนมโค เพราะจากวัดบางสายในถึงวัดบางนมโคนั้นต้องแจวเรือ สองถึงสาม ชั่วโมงเลย หลวงพ่อปานท่านบอกว่าเห็นท่าไม่ไหว ก็เลยขึ้นไปนอนจับพระกรรมฐานเป็นปกติทุกคนในที่นั้นก็บอกว่าท่านสลบไป แต่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้สลบอาทิสมากายมันออกคือตัวในออกจากตัวนอกมีสภาพเป็นกายเดินออกไปเรื่อยๆพอไปถึงจุดสุดเข้าเขตชั้นดาวดึงส์ใกล้จะเข้าชั้นดุสิตเป็นอาคารอยู่ข้างใน แพรวพราวระยิบระยับเป็นสง่าสวยสดงดงามมากท่านตั้งใจจะไปสู่อาคารหลังนั้นแต่ปรากฏว่าขณะนั้นก็ได้ยินเสียงเรียกขึ้นว่าท่านปานท่านปานหยุดก่อนท่านจึงเหลียวหลังมาดูก็เห็นพระพุทธเจ้ายืนงามสง่าสวยอารามมีฉับพรรณรังสีรัศมีหกประการท่านก้มลงกราบพระองค์พระองค์ตรัสว่าจะไปไหน หลวงพ่อปานก็ตอบว่าจะไปชั้นดุสิตพระองค์ก็บอกว่าคุณปานคุณยังไปไม่ได้ภาระใหญ่ของคุณยังมีมากนะ วัดวาอารามคุณยังสร้างไม่เสร็จและกิจอื่นที่คุณต้องทำยังมีอยู่จงกลับไปปฏิบัติงานให้เสร็จสิ้นเสียก่อนจึงจะไปได้ สถานที่นี้เธอมีโอกาสจะได้อยู่แน่นอนหลวงพ่อปานก็บอกว่าร่างกายมันไม่ดีทนไม่ไหว ทุกขเวทนามันหนักทนไม่ไหว จึงออกมาพระองค์บอกว่าหมอจามเขามาแล้วรักษาแผลได้และพิษต่างๆสลายตัวแล้วกลับลงไปเถอะ พอสิ้นเสียงของพระพุทธเจ้าก็ปรากฏว่าจิตของหลวงพ่อปานได้เข้าร่างพอดีท่านก็ลืมตาขึ้นใกล้สว่างแล้วของวันใหม่ หลวงพ่อปานท่านบอกว่ามันเป็นกฎของกรรมมาจากโทษปาณาติบาตทำให้ร่างกายไม่ดีในชาตินี้โทษปาณาติบาตของท่านเห็นจะไม่มีและท่านก็บอกอีกว่าต่อไปฉันก็ต้องตายด้วยแผลอันนี้แต่เวลานั้นแผลหายไปหมดแล้ว นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาท่านก็ไม่มีความประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอยู่แค่ปลายจมูกถ้าสิ้นลมปราณเมื่อใด ก็ตายเมื่อนั้นเมื่อหายจากอาการไข้แล้วท่านก็เร่งรัดทำความดีหนักขึ้นคือสงเคราะห์บันดาลประชาชนทั้งหลายด้วยการรักษาโรคบ้างมีใครอดอยากที่ไหนท่านก็นำอาหารการบริโภคไปแจกพระวัดไหนไม่มีกฐินจะรับท่านก็ไปทอดกฐินถึงสิบเจ็ดวัดการก่อสร้างก็สร้างคราวเดียว สามถึงสี่ วัดพร้อมๆกันและสำหรับจริยาวัดนั้นก็สั่งสอนอบรมพระทุกๆสิบห้าวันคือวันโกนของกลางเดือนกับวันโกนของวันสิ้นเดือนซึ่งท่านจะต้องประชุมพระแนะนำข้อวัดปฏิบัติตามพระวินัยซึ่งวิธีที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงจุดอย่างง่ายๆและอุปสรรคในการปฏิบัติพระกรรมฐานการที่ท่านทำทุกอย่างอย่างนั้นจัดเป็นมหากุศลเพราะการทำบุญที่เป็นส่วนสาธารณชนนั้นเช่นเอาข้าวสารเอาอาหารไปแจกคนยากจนเอาเสื้อผ้าไปแจกถ้าจะเปรียบการให้ประเภทนี้ก็มีความดีคล้ายกับการถวายสังฆทานแต่เสมอสังฆทานไม่ได้เพราะสังฆทานเป็นทานที่หมายเอาพระพุทธเจ้าเป็นประธานมีพระอริยสงฆ์เป็นผู้รับการที่เราให้กับคนบางทีคนที่รับก็เป็นคนมีศีลไม่บริสุทธิ์อานิสงส์ก็น้อยตามไปด้วยแต่ถึงจะน้อยประการใดก็ตามทีบุญบารมีประเภทนี้ก็สามารถจะส่งผลให้เราเข้าถึงพระนิพพานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตายในชาติปัจจุบันทางที่เราจะไปได้ก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกดังเช่นตัวอย่างท่านอังกุลเทพบุตรได้ให้ทานแก่คนภายนอกพระพุทธศาสนาปรากฏว่าตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกแต่ว่าสภาพร่างกายไม่ผ่องใสพอมีศักดาไม่เสมอด้วยเทวดาทั้งหลายแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นเทวดาแล้วถึงแม้จะเป็นเทวดาท้ายแถวก็ยังดีกว่ามนุษย์หัวแถวเพราะไม่มีแก่ไม่มีหิวไม่มีกระหายไม่มีความหนาวไม่มีความร้อนไม่มีการเจ็บไข้ไม่สบายจะมีก็เพียงเกิดเป็นเทวดาแล้วก็ตายจากการเป็นเทวดาเท่านั้นเอง ฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลทานแก่คนภายนอกพระพุทธศาสนาหรือแก่คนภายในเขตพระพุทธศาสนาแต่ว่าไม่มีความเคารพในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังการบำเพ็ญกุศลจะมีผลน้อยก็ตามแต่ถ้าทำบ่อยๆก็มากเหมือนกันเพราะการเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไป ซึ่งในชาตินี้ก็มีคนรักเรามากเพราะว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้รับไปทางไหนก็มีแต่คนไหว้คนเคารพอันตรายไม่มีการเดินทางไปไหนจะตกรถตกเรือจะหิวตายไปในระหว่างทางจะไม่มีสำหรับคนประเภทนี้ฉะนั้นจำไว้นะโยมการที่จะประพฤติตนให้ดีนั้นเราก็ต้องมีความเมตตาเพื่อแผ่ให้กับบุคคลรอบข้างด้วยการเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเป็นของคู่กันกับสิ่งมีชีวิตแต่เมื่อเราเกิดมาแล้วเราทำอะไรประพฤติอะไร ได้สร้างกรรมดีไว้มากหรือน้อยเมื่อหมดลมหายใจไป จะนึกเสียดายทีหลังไม่ได้นะสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับและขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ